สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะคะ รวมไปถึงนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังในช่องของ Jirarpharchannel เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของการงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อท่านผู้ชมจะได้นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับการงานของท่าน ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีดวงดาวใหญ่ๆนะคะ ที่โคจรย้ายราศีถึงสามดวงเลยนะคะ ก็จะมีดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ซึ่งหมายถึงตัวตนของท่านเอง ดาวพระราหูดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงสังคมคนรอบข้าง หมายถึงนะคะ เพื่อนฝูงการเดินทางการติดต่อนะคะ ก็มีเกณฑ์การโยกย้ายเช่นเดียวกันค่ะ และดาวมฤตยูดวงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์การโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอริของท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดนะคะ ก็จะได้มีความแม่นยำมากกว่าค่ะ ส่วนถ้าท่านใดนะคะ ไม่ทราบเวลาเกิดก็เข้ามาดูในลักษณะของนะคะ ท่านที่เกิดในช่วงของวันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงนะคะ วันที่ สิบสี่ มกราคมก็สามารถเข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ในปี หกห้า นี้นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าดวงดาวที่มีเกณฑ์การโคจรดาวดวงแรกเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ ซึ่งหมายถึงตัวตนของท่าน แล้วก็รวมไปถึงนะคะ หมายถึงอสังหาริมทรัพย์ของท่าน เมื่อดาวดวงนี้นะคะ โคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ เป็นผลดีมากๆสำหรับท่านในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เรื่องบ้านเรื่องรถของท่านจะมีความมั่นคงโดดเด่นนั่นเองค่ะถ้าท่านใดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็จะเป็นผลดีกับท่านนั่นเองนะคะ หรือบางท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะเอาบ้านของท่าน อาจจะเอาที่ของท่านมาทำเป็นธุรกิจการงานอะไรของท่านก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะส่งผลดีกับท่านนั่นเองค่ะเมื่อดาวพระพฤหัสนะคะ โคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นนี้ก็ส่งผลไปถึงเรื่องการงานของท่านนะคะการงานของท่านก็คือดาวพระพุธค่ะ บางท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ บางท่านก็อาจจะเป็นคนซื้อมาขายไปเป็นนักธุรกิจ เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นตัวแทนนายหน้าตลอดจนนะคะ ตัวแทนประกันก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ บางท่านก็จะทำงานเกี่ยวกับการตลาดนะคะ การประชาสัมพันธ์ การโฆษณาอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะบางท่านก็อาจจะเอานะคะที่ที่ตัวเองมีหรือบ้านที่ตัวเองมีหรือตึกรามบ้านช่องที่ตัวเองมีมาทำธุรกิจต่างๆเหล่านี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะและดาวอีกดวงหนึ่งนะคะก็คือดาวพระราหูดวงนี้ค่ะเขาจะโคจรนะคะเข้ามาอยู่ในภพปุตตะของท่านในวันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้านี้เช่นเดียวกันค่ะดาวพระราหูดวงนี้ก็มาจากนะคะภพสหัชชะภพสหัชชะก็หมายถึงนะคะสังคมคนรอบข้างเพื่อนฝูงการเจรจาการเดินทางดังนั้นนะคะในช่วงระยะปีหกสิบห้านี้เป็นต้นไปนะคะชาวลัคนาราศีธนูบางท่านนะคะอาจจะมีธุรกิจใหม่เข้ามาอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยขึ้นก็หมายถึงว่าอาจจะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือบางท่านอาจจะมีการติดต่อพบปะผู้คนมากมายขึ้นก็อาจจะมีการซื้อมาขายไปก็เป็นไปได้หรือบางท่านอาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะและตรงภพปุตตะนี้นะคะอาจจะหมายถึงนะคะบางท่านนะคะอาจจะหันไปทำเกี่ยวกับธุรกิจนะคะของบันเทิงเริงใจเกี่ยวกับเหล้ายาปลาปิ้งก็เป็นไปได้หรือบางท่านอาจจะขายลอตเตอรี่ก็เป็นไปได้หรือบางท่านนะคะอาจจะเปิดบ้านนะคะทำเป็นเกมออนไลน์ให้ผู้คนเข้ามาเล่นก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมก็ลองเอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับการงานของท่านไปปรับกับชีวิตของท่านนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านใดๆก็ตามนะคะถือว่าการงานในปีหกห้านี้ของชาวลัคนาราศีธนูมีความมั่นคงและโดดเด่นมากๆนะคะรวมไปถึงนะคะการเงินของท่านที่เข้ามานะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสามแล้วนะคะส่งผลยาวไปจนถึงต้นปีหกสิบหกดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเรื่องงานไม่ว่าจะเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆของท่านส่งผลให้ท่านไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนเลยนะคะอนาคตของท่านนะคะค่อนข้างที่จะสดใสและรุ่งโรจน์นะคะส่วนดาวมฤตยูดวงนี้นะคะมีเกณฑ์การโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะก็จะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านสักเท่าใดนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องของสุขภาพนั่นเองค่ะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีธนูค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ดวงดาวทุกดวงนะคะของท่านผู้ชมแต่ละท่านไม่เหมือนกันค่ะอยู่ที่วาสนาและอยู่ที่ดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่าดาวแต่ละดวงนั้นส่งคุณส่งโทษให้ท่านอย่างไรนะคะสำคัญที่สุดก็ที่พื้นดวงเดิมของท่านนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ